สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Jeen Heute German นะคะ วันนี้ค่ะกลับมาพร้อมกับ EP 2 นะคะสำหรับการเปิดปฏิทิน Advent นะคะ เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ เราก็ได้เปิดปฏิทินกันไปถึงวันที่ 6 ธันวาคมนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดกันต่อนะคะสำหรับปฏิทิน Adventskalender วันที่ 7 วันนี้นำมาฝากทุกคนนะคะทั้งหมด 9 วันด้วยกันนะคะ ก็คือวันที่ 7 ถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะคะ หรือว่าประตูทั้ง 15 บานนั่นเองนะคะสำหรับของที่ซ่อนอยู่ข้างหลังประตูบานที่ 7 ถึง 15 จะมีอะไรกันบ้าง เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วนะคะกับ Adventskalender นะคะ วันนี้เดินทางมาถึงวันที่ 7 ธันวาคมแล้วนะคะ ก็เป็นปฏิทิน Advent วันที่ 7 ค่ะ เราก็จะมาเปิดเหมือนเดิมเลยนะคะ วันที่ 7 อยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ดูกันเลย วันนี้ไม่มีเล็บ เล็บสั้น นี่นะคะ Advent <gasps> Body Butter Body Butter mit Vanille und Mandelduft มัน Butter มันคือ butter นะคะ ขอลองกลิ่นดูหน่อยนะ หอมมากค่ะทุกคน
Ja.
มันคือโลชั่นนะคะ มันคือโลชั่น ที่มีกลิ่นวานิลาแล้วก็ อัลมอนด์ Mandel แปลว่าอัลมอนด์ คือเนื้อมันจะ แน่นนะคะ เนื้อมันเหมือนเนื้อ Butter เหมือน butter หอมมากๆ มีแต่อันหอมๆค่ะ และนี่ก็คือของขวัญชิ้นที่ 7 นะคะ จาก Advent Calendar กลับมาอีกแล้วนะคะกับ Advent Calendar วันนี้นะคะเดินทางมาถึงวันที่ 8 ธันวาคมแล้วนะคะ กับการเปิดประตู Advent Calendar บานที่ 8 นะคะว่าอยู่ตรงไหนนะคะ เราจะมาช่วยกันหานะคะ Can you look here? นี่ค่ะ ประตูบานที่ 8 นะคะ วันนี้เล็กนิดนึง ไปดูกันเลย ว่าข้างในจะเป็นอะไร Q10 Q10 Winter Nachtcreme Nachtcreme มันคือครีมสำหรับทากลางคืนนะคะ นี่ จากเป็นผลิตภัณฑ์จาก DM ค่ะ Balea ช่วงอายุนะคะ ตรงนี้จะมีบอกช่วงอายุ ระหว่างเนี่ยค่ะ 30 ถึง 45 ประมาณนี้นะคะ และนี่ก็คือ Advent Calendar ของขวัญประจำวันที่ 8 ธันวาคมของเรานะคะ ค่ะทุกคนวันนี้กลับมาอีกแล้วนะคะ กับการเปิดปฏิทิน Advent Calendar นะคะ เราก็ไม่ได้เปิดมา 3 วันด้วยกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเปิด 3 ประตูเลยนะคะ ก็คือวันที่ 9 วันที่ 10 แล้วก็วันนี้วันที่ 11 นะคะ มาดูกันเลยค่ะ วันที่ 9 นี่ค่ะ วันที่ 9 อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน มาดูกันเลย วันที่ 9 จะเป็นอะไร Glamour Dusche เป็นครีมอาบน้ำนะคะ Mit Moltebeeren Duft มันเป็นกลิ่นเบอร์รี่ค่ะ วันนี้หอมออกกลิ่นเบอร์รี่นะคะ ครีมอาบน้ำอันนี้สำหรับวันที่ 9 นะคะ โอเค มาดูวันที่ 10 ต่อเลย วันที่ 10 Zender เนี่ย Center December Hand und Nagel Balsam ก็คือโลชั่นสำหรับ มือและเล็บนะคะ หอมเหมือนขนมค่ะ กลิ่นเหมือนขนมอันนี้ มีแต่อันหอมๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็คือ วันที่ 10 นะคะ ไปดูกันต่อวันที่ 11 อยู่ใกล้ๆกัน อันนี้ชอบอ่ะ ชอบมากเลย Advent Calendar อันนี้ มีแต่ของหอมๆทั้งนั้นเลย วันที่ 11 คือ Waschgel Augen Make-up ไว้ cleaning makeup ไว้ล้างหน้านะคะ ไว้ล้างเครื่องสำอาง ไว้ล้างเมคอัพนะคะ เดี๋ยวมาลองดมกลิ่น อันนี้กลิ่นไม่ค่อยเยอะ มันจะเป็นเจลใสๆนะคะทุกคน มันจะเป็นเจลใสๆนะคะ เนื้อเจล ไว้สำหรับล้างเครื่องสำอางนะคะ ก็ได้มาแล้วนะคะ 3 วัน 3 วันนะคะสำหรับ Advent Calendar นะคะ วันที่ 9 วันที่ 10 แล้วก็วันที่ 11 ค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาเปิดกันใหม่นะคะ วันที่ 12 วันพรุ่งนี้
แล้วของขวัญประจำวันที่ 12 ก็อยู่ตรงนี้นะคะ Advent Calendar ประจำวันที่ 12 นั่นคือ Winterspülung für Winter gestresstes Haar มันก็คือ ครีมนวดผมนั่นเองค่ะทุกคน นะคะ ก็เดี๋ยวเอาไว้ใช้คู่กับ แชมพูนะคะ ที่เปิดได้เมื่อ วันไหนอะวันที่ 4 ที่ผ่านมานะคะ มาถึงวันที่ 13 แล้วค่ะทุกคน 13 13 อยู่นี่ค่ะ Advent Calendar ประจำวันที่ 13 นะคะ จะเป็นอะไร วันที่ 13 เป็น Augen Pflegecreme เอามันไม่โฟกัส เป็น Creme นะคะ ครีมสำหรับทารอบดวงตา นี่ไง มิด วิตามิน A นะคะ นี่ก็เป็นของขวัญของวันที่ 13 นะคะ จาก Advent Calendar ของเรา ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเดินทางมาถึงวันที่ 14 แล้วนะคะ กับการเปิดปฏิทิน Advent Calendar นะคะ เราก็มาดูกันเลยค่ะ วันที่ 14 อยู่นี่ค่ะ วันที่ 14 นะคะ เปิดเลย คืออะไร สีม่วงอีกแล้ว สีม่วงอีกแล้ว วันที่ 14 นะคะ ก็คือ Body Lotion ค่ะ Body Lotion mit Vanille und Candy กลิ่นวานิลา แล้วก็ candy นะคะ หอมมากค่ะ หอมหวาน เพราะว่ามันมี candy ผสมด้วย มันจะเป็นกลิ่นวานิลาแล้วก็ candy มันก็จะเหมือนแบบลูกอม เหมือนคูก้าสมัยเด็ก ลูกอมนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หอมมาก นี่แต่ของหอมๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็คือ Advent Calendar วันที่ 14 นะคะ วันนี้เป็น Body Lotion กลิ่นวานิลาและ candy ค่ะ กลับมาอีกแล้วค่ะ วันนี้กับ Advent Calendar วันที่ 15 นะคะ กับการเปิดประตู Advent บานที่ 15 อยู่ตรงนี้ค่ะ เปิดเลยนะคะ 15 คืออะไร
Fußbutter ค่ะโลชั่นที่เป็นเนื้อครีม butter ก็คือมีความเข้มข้นนะคะสำหรับทา เท้า Fuß ก็คือเท้านะคะ Fuß mit Fichtennadeln ใบสนนะคะมีส่วนผสมจากใบสน Mandarinen แล้วก็ส้มนะคะ เดี๋ยว ลอง ดูเนื้อครีมหน่อย เนื้อครีม เข้มข้นเป็นเนื้อครีม butter นะคะ ค่อนข้างที่จะเข้มข้น อันนี้ก็จะเป็นกลิ่นของ กลิ่นใบสนแล้วก็กลิ่นส้มผสมกันนะคะก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งจะไม่ใช่ออกกลิ่นสายหวาน เหมือนทุกๆอันที่ผ่านมานะคะที่จะออกแนวขนมหวานโกโก้หรือว่า วานิลาอะไรแบบนี้ นี่ก็จะให้อีกอารมณ์หนึ่งนะคะอันนี้สำหรับทาเท้า และนี่ก็คือ ของขวัญชิ้นที่15นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับการเปิดปฏิทินใน EP 2 นี้นะคะชอบกันบ้างหรือเปล่านะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ความสวยความงามนะคะก็เรียกว่าสำหรับปฏิทิน Advent ที่จีนนำมาเปิดให้ทุกท่านได้ชมกันเนี่ยนะคะก็เป็น ปฏิทินคริสต์มาสนะคะสำหรับท่านสุภาพสตรีนะคะก็จะสังเกตเห็นนะคะว่า ของต่างๆก็จะเป็น พวกเครื่องสำอางนะคะเป็นส่วนใหญ่นะคะเกี่ยวกับ body lotion นะคะเกี่ยวกับ face นะคะก็มีแต่ของหอมๆทั้งนั้นเลยนะคะก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดติดตามแล้วก็กด Subscribe นะคะช่อง Jeen Heute German เพื่อที่จะได้ติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนค่ะที่ชมคลิปวิดีโอมาจนถึงตอนนี้นะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับ EP ต่อไปนะคะกับการเปิดปฏิทินบานที่ 16 นะคะแล้วไล่ไปจนถึงบานสุดท้ายคือวันที่ 24 วันคริสต์มาสนะคะเดี๋ยวชมกันให้จบไปจนครบ 24 เลยนะคะแล้วกลับมาติดตามกันต่อค่ะกับช่อง Jeen Heute German นะคะวันนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีและมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ บาย Auf Wiedersehen. Tschüss.